อุ้ย ไอ้ช่วยถือมึงมีของมีอีสัตว์
จุ้ยต้องถือ
ตอนนี้เรากำลังจะนั่งรถจากโรงแรมนะคะ ไปที่สถานีชิดลมเพื่อที่จะไปเซ็นทรัลเวิลด์เพื่อเจอเพื่อนอีกคนนึงค่ะ
อ่า ไปเจอเซเลบชื่อดังจ้า
เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าเซเลบคนนั้นคือใคร
ไปจ้า
เซนซิ
ผู้นำทางของกูนะคะกำลังหลงทางอยู่
หาเซนซิ
จะไปคาเฟ่แต่ว่าหาไม่เจอ
เจอกันนะ เซนอยู่ไหนเนี่ย
เป็นไงคะเซเลบของเรา วันนี้นะคะเราอยู่กับเซเลบขายยาอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ
ขายยา ยาอะไรมึงบอกเลยต้องทำหน้าไงอ่ะแบบว่า
มึงเหมือนเซิร์งลำแล้วอ่ะอีเหี้ย วันนี้ทำไมมาติดกลับมาหาเพื่อนได้คะ
อะไรนะ
ทำไมวันนี้ติดกลับมาหาเพื่อนได้คะ
บอกไปก่อนบอกไปก่อนบอกไปก่อนว่าตอนแรกจะไม่ได้มาหาเพื่อนเพราะอะไร
มึงเอาไปถือ
คอตกหมอนค่ะคอตกหมอนตรงนี้ แล้วก็ปวดหลังมาก
อุ้ยดูดิ
บ๊ายบา
อุ้ยดูดิสวยขึ้นมากทำตาเขียนมาก
ย เอาใหม่แล้วค่ะ เออสวย
สวยขึ้นมากทำตาเขียนมาก
มึงกูเพิ่งยอม ยอมเองเหรอ
ก็คืออะไรสวยเราถ่ายรูปเออเราสวยเนาะ มันต้องมา อีส้นตีน ตั้งแต่เช้าแล้วมึงหลายแมตช์แล้วนะ มันยังไม่เลิก นี่คือความชุลมุนนะคะ
เราไปไหนคะไปไหนคะ
เรายังไม่รู้เลยค่ะว่าเราจะไปไหน
ตอนนี้เพื่อนจุ้ยได้จากเราไปแล้วนะคะ
เซเลบไปแล้วนะคะตอน
เซเลบได้ทำการอำลากลับบ้าน
ใช่ตอนนี้ก็เหลือเราสองคน
เราก็ กำลังจะเดินเท้า
ไปทำภารกิจส่งธีมทางกันค่ะ ดูนะคะว่าวันนี้จะเดินไปทั้งหมดกี่ก้าว
หอบแล้วเนี่ย โอเค ปิดไหมคะ ร้านปิดไหมคะ เดินมาไกลมากนะคะเหนื่อยมากนะคะถึงแล้วค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เรามาลำดวน ร้านกาแฟ
เขียนชื่อเราถูกด้วยเราดีใจมากเลย นวดเสร็จแล้วจ้า
เสร็จแล้วค่ะ แล้วตอนนี้ก็กำลังจะมารอคิวทาน saemaeul นะคะ และจำนวนคิวทั้งหมดที่เราต้องรอก็คือ 53 คิวค่ะ กดตอนนี้แดดตอนไหนคะ
สภาพเพื่อน
ถึงโรงแรมแล้วค่ะ เรากำลังจะไปที่พักกันนะคะ เอ๊ะขึ้นห้องขึ้นห้อง
คือเหนื่อยมากค่ะ เดินจากปากซอยเข้ามา ตอน
ไม่ขอตังค์นะคะ
4 ทุ่มกว่า
ใช่
ต้องเสียบหรอ ไม่ต้องไม่ใช่หรอ
ไม่งั้นมันไม่ให้เราไป
มันเสียบค่ะ เป็นสเกลของที่นี่นะคะ ได้ไหมอ่ะ
เราจะไปยังไง
อ่ะ
เสียบแล้วขึ้น
อ๋อ
เนี่ยค่ะเนาะมันก็เป็นธรรมดาของคนที่ไม่รู้
ปกติที่บ้านใช้บันไดลิงค่ะ
ธรรมดา
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์
เพราะถ้ายังแต่งหัวไม่เสร็จ
เพื่อนเพื่อนแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้วแต่เพื่อนยังไม่ได้ทำเครื่องหัวค่ะเพราะว่าเราต้องไปทานข้าว
เดี๋ยวเพื่อนหิวไปจ้า
ความขยันหาร้านของเพื่อนนะคะ เดี๋ยวทางนี้แน่ปะวะด่วน บอกเพื่อนว่าจะถ่ายอินเสิร์ตนะคะ แล้วดูเพื่อนเหลือให้
อุ้ย แม่ตกใจแล้วลูกเอ้ย โอ้ยตายแล้ว
เป็นไงคะ
ร้านสวยมากเลยค่ะ แต่ร้านแบบ ไม่น่าจะอยู่ตรงนี้ ได้
นี่ก็คือแบบเป็นในชุมชน
ก็ได้น้ำมาแก้วหนึ่งค่ะ
อร่อยเปล่า
เพื่อนบอกน้ำเหมือนวิกอะค่ะ
<laughs> เหมือนวิกละลายน้ำมาทุกคนเป็นเหมือนแบบแซมบักอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อน เหมือนจะมีฝรั่งเลมอนใดๆลงไปเหมือนหมัก ประมาณนั้นไวน์แต่แบบ non แอลกอฮอล์
จะไปไหนต่อดีคะ
โอ้แต่ตอนนี้ต้องหลบรถก่อนเนาะ
แก๊ปจะชนแล้วค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ร้าน
โก บูธก๋วยเตี๋ยวหมูต้ม
<laughs> เอาใหม่ค่ะ <laughs> เราอยู่กันที่
โกบูธก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำโบราณ
เย้ที่สาขาเจริญนครนะคะ
ใช่ จริงๆมีหลายสาขานะ แต่แบบว่าที่เขาลงรีวิวกันอยู่สาขานี้เราก็เลยมาสาขานี้
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอร่อยอะค่ะ เป็นไงบ้างคะ
คือภาพดีมากอะ
แต่ว่ามันก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำปก่
คือ มันก็ไม่ยากใช
ติ
แต่มันไม่ได้ว้าว
เออ
มันก็คือมาตรฐานของก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ซื้อเราก็ได้
แล้วเรา กุ้งกรอบจริงๆไม่ได้อยากกินกุ้งกรอบเอ้ยไม่อยากกินเกี๊ยวกรอบอยากกินเกี๊ยวนุ่ม
แล้ว
แต่เกี๊ยวนุ่มเขาไม่มี
เหลือแต่เกี๊ยวกรอบจ้า โอเค บ๊ายบาย
มันกวนตีน เราก็จะ